สวัสดีครับ พบกับผมเกียรติศักดิ์ธัญรสในรายการที่นี่มีตำนาน รายการที่จะนำเรื่องราวตำนานของจังหวัดภูเก็ต มานำเสนอสู่คุณผู้ชม ทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที วันนี้รายการของเรามีอะไรกันบ้าง ไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนครับ ในช่วงแรกของรายการในวันนี้นะครับ เราจะมาเปิดตำนานเทศกาลกินเจ กับครูปัญญาไทยรุ่นที่สามบ้านเหมืองแร่ ที่จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเทศกาลกินเจให้เราได้ฟังกันนะครับ ในช่วงของเทศกาลกินเจ เราจะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งด้วยธงหลากหลายสี ที่บ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลกินเจ รวมไปถึงการประดับโคมไฟเป็นรูปต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ถ่ายรูปกัน รวมไปถึงม้าทรงที่ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์อวดสายตาผู้คนมากมาย ในช่วงที่สอง เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเตารีดโบราณ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว ที่ยังถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี และช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปบุกตลาด เราจะไปทำอะไรกันที่ตลาด ติดตามชมรายการของเราในวันนี้ได้เลยครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในศาลเจ้าของอำเภอกระทู้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต เป็นจุดเริ่มต้นของเทศกาลกินผัก หรือเทศกาลเจ๊ยฉายของคนภูเก็ตนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เรามีนัดกับคุณลุงชัยยุทธปิ่นประดับ ครูปัญญาไทย รุ่นที่สามบ้านเหมืองแร่ เรานัดคุณลุงไว้ด้านในศาลเจ้า เดี๋ยวเราตามไปหาคุณลุงกันเลยดีกว่าครับ ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณลุงชัยยุทธปิ่นประดับนะครับ ครูปัญญาไทยรุ่นที่สามบ้านเหมืองแร่ที่จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเทศกาลกินผัก หรือเทศกาลเจ๊ยฉายให้เราได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่ออยากทราบว่าเทศกาลเจ๊ยฉาย มันแปลว่าอะไรล่ะครับคุณลุง
คำจริงๆแล้วเสียชายคือเป็นคำจีนฮกเกี้ยน
ครับ
แต่ถ้าเจี๊ยชายนั่นเป็นคนเต้จิ๋ว
อ๋อคนแต้จิ๋ว
เสียงมันแหลมไป
ครับ
แต่ถ้าเจี๊ยชายนี่ออกเสียงต่ำๆเป็นของฮกเกี้ยน
ครับ
เจี๊ยก็คือกิน
เจี๊ยะภาษาไทยแปลเป็นไทยก็คือกินใช่ไหมครับ
อืม แต่ถ้า ชายก็คือผัก
ชายก็แปลว่าผัก
รวมสองคำเรียกว่าเจียชายคือกินผัก
รวมสองอย่างก็หมายถึงว่ากินผักนะครับ เจี๊ยะแปลว่ากิน ชายแปลว่าผักรวมเป็นกัน เจี๊ยะฉายนะครับคุณผู้ชม แล้ว ทำไมถึงต้องมีการกินผักอะครับคุณลุงช่วยเล่าให้หน่อย
คือความจริงมัน เรื่องเรื่องกินผักกินอะไรนี่เป็นเรื่องปกติ
ครับ
แต่ว่าประเทศจีน ครั้งหนึ่งในสมัยราชวงศ์ถังหรือราชวงศ์อะไรไม่ทราบจำไม่ได้
ครับ
เพราะว่า ในเมืองจีนนี่ ฝนตกไม่ตามฤดูกาล
ครับ
เกิด แห้งแล้ง ปลูกผักพืชผลไม่ได้ผล
ครับ
ผลทางการเกษตรเสียหาย เลยประชาชนเดือดร้อน
ครับ
พอเดือดร้อนแล้วไม่พอมันจะปล้นกันอะไรกันตรงนี้ พอปล้นกันอะไรฆ่ากัน
ครับ
ทำให้ บ้านเมืองวุ่นวายพอวุ่นวาย พระเจ้าแผ่นดิน สั่ง ให้ ให้พวก ขุนนางภายในราชพระราชวัง
ครับ
แล้วพระในขุนนางแล้วก็บอกบอกต่อชาวบ้านว่า ให้ ให้นุ่งขาวห่มขาวบวงสรวงเทวดา
อืม
ขอให้ฝนตกตามฤดูกาล
อ๋อครับ
เป็นการเป็นการบวงสรวงตั้งแต่นั้นมา
อ๋อ ก็ที่เราได้เห็นเห็นว่าเทศกาลกินเจ ว่าทำไมทุกคนถึงใส่สวมชุดขาวกันนะครับ นั่นก็คือเป็นที่มาของ การบวงสรวงเทวดานั่นเองนะครับ จึงทำให้คนกินเจหรือว่าเทศกาลกินผักนั้น ทุกคนต้องสวมชุดขาวทุกอย่างเลยใช่ไหมครับคุณลุงต้องเป็นชุดขาวหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงในร่างกายต้องเป็นชุดขาวนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนเชื้อสายจีนแล้วเรามาทานเจอย่างเงี้ยครับ จะได้ไหมครับ สมมติว่าผมเป็นเชื้อเชื้อไทยแท้ๆเลยครับไม่มีเชื้อสายจีนเลย
คือมันไม่มีปัญหาหรอกปัญหาอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติตัว อย่างไรแค่ไหนแค่
ครับ
มันไม่มีปัญหา
อืมแสดงว่า
อยู่การปฏิบัติตัว
อืมอยู่ที่การทำตัวนะครับการถือศีลการรักษาศีลนะครับไม่ว่าจะทะ เชื้อสายจีนหรือว่าไทยแท้ๆทุกคนสามารถทานผักได้หมดเลยนะครับแล้วก็ร่วมกันทำบุญกันได้ด้วยนะครับ ในปีนี้เราจะกินเจถึงสองครั้งในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ซึ่งต่างจากทุกปีจะมีปีละครั้ง เพราะเรานับจากปฏิทินจีนจะมีเดือนเก้าสองครั้ง รอบแรกกินเจในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง สอง ตุลาคม และในรอบที่สองจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนั่นเองครับคุณผู้ชม นอกจากนี้เทศกาลกินเจยังมีการแห่พระรอบเมืองของจังหวัดภูเก็ต โดยกำหนดการมีดังนี้ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน จะเป็นขบวนของศาลเจ้าสปัม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จะเป็นศาลเจ้าสามกอง ศาลเจ้าครองชีพ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ศาลเจ้าบ้านท่าเรือ ศาลเจ้าจ่องอ้ง ศาลเจ้าป่าสัก วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ศาลเจ้าบางเหนียว ศาลเจ้าเชิงทะเล ในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน ศาลเจ้าจุ้ยตุย ศาลเจ้าบ้านดอน วันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม ศาลเจ้าหยกเก้เก้ง ศาลเจ้ากระทู้ ศาลเจ้ากวนอู และวันพฤหัสที่ สอง ตุลาคม จะเป็นศาลเจ้าหล่อโลง ศาลเจ้าบ้านเคียน และศาลเจ้าบางคู เราก็ได้รู้ถึงความเป็นมาของเทศกาลกินผักแล้วนะครับ ว่ามีที่มาอย่างไรนะครับ การกินเจนะครับ ยังจะได้บุญ เรายังจะได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยนะครับ ประเพณีแบบนี้ต้องรักษาเอาไว้นะครับ ให้คงอยู่คู่ภูเก็ตต่อไปครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณบ้านของคุณลุงชัยยุทธนะครับ ซึ่งคุณลุงชัยยุทธไม่เพียงที่จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเทศกาลกินผักให้เราได้ฟังกันแค่นั้นนะครับ แต่ว่าสืบทราบมาว่าบ้านของคุณลุงนั้นมีของใช้ตั้งแต่สมัยโบราณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าของใช้เหล่านั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามผมเข้ามาที่บ้านคุณลุงกันเลยดีกว่านะครับ คุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าในตู้นะครับ จะมีของเก่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ถูกใช้มาตั้งแต่ในสมัยโบราณ ซึ่งคุณลุงยังได้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อยู่ในมือของผมนั่นเองนะครับ มันคืออะไรครับคุณลุง
นี่คือเตารีดไง
อ๋อ นี่ก็คือเตารีดนั่นเองนะครับที่ครับ คุณลุงครับ แล้วเตารีดนี้ใช้ยังไงล่ะครับ
ต้องเผาไฟให้สุกให้มันร้อนก่อนมัน
ครับ
แล้วก็มาถอดสลักตัวนี้แล้วเปิดฝาขึ้น
อ๋อ ก็คือตัวสลักตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนั่นเองนะครับ
อ่า ตัวล็อกฝา พอแล้วก็เอาถ่านไฟนี่มาใส่ในนี้
ครับ
พอใส่เต็ม ต้องเว้นช่องอากาศนิดหน่อย
ครับ
ปิดปิดฝาแล้วก็สลักใส่สลักตัวนี้
ก็คือล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ
ให้มันร้อนแล้วใช้พัดพัดมือ พัดให้มันไอให้ความร้อนมันเผาไอเตารีดนี้ให้มันร้อน
อ๋อ ก็คือ
จึงจึงเอาไปรีดผ้าได้
อ๋อ ก็คือพอถ่านแดงร้อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกแล้วก็ปิดฝาแล้วก็จากนั้นรอให้เตารีด
อืม
มันร้อนใช่ครับ
มันร้อนนะฮะ
แล้วก็จากนั้นก็ค่อยรีดผ้าเลยใช่ไหมครับอ๋อคนสมัยก่อนก็ใช้อย่างนี้นี่เอง
อ่าฮะ
คุณผู้ชมครับ เรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับ ว่าเตารีดชิ้นนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ตามผมมาเลยครับ ผู้ชมครับ แล้วเราก็มาทดลองกันเลยนะครับ ตอนนี้ไฟกำลังร้อนได้ที่เลยนะครับ เดี๋ยวลองรีดดูนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับ เรียบจริงๆครับ เรียบยิ่งกว่าเตารีดไฟฟ้าสมัยนี้อีกนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ นี่คือฝั่งที่ไม่ได้รีดนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงชัยยุทธปิ่นประดับมากเลยนะครับ ที่มามอบความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเทศกาลกินผัก หรือเทศกาลเจ๊ยฉ่ายของคนจีนนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นคุณลุงยังใจดีใจดีพาเรามาที่บ้าน เพื่อจะมาดูเตารีดโบราณโบราณให้เราได้ดูกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับ ที่เสียสละเวลามาให้เราได้เยี่ยมชมที่บ้านนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ในเมื่อพวกเธอต้องการผมก็บริการให้ไง
ครับเห็นไหมครับคุณลุงใจดีมากเลยนะครับ
<laughs>
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกันที่ตลาดนะครับ ในช่วงภาษาในตลาดครับ นี่ก็คือช่วงภาษาในตลาด หลังจากที่เราได้รู้ความเป็นมาของเทศกาลกินผัก หรือเทศกาลเจี๊ยะฉ่ายกันแล้ว เราก็หนีไม่พ้นถึงเรื่องผักผัก แล้ววันนี้ภาษาในตลาดขอนำเสนอคำว่า เท่าแง่ เอ๊ะ เท่าแง่มันคืออะไร ตามเรามาในตลาดกันเลยดีกว่าครับ ป้าครับรู้จักเท่าแง่ไหมครับ
รู้จักค่ะ แต่ว่าร้านป้าไม่มีร้านนู้นเขามีขายค่ะ
ป้าก็บอกว่าร้านนู้นมีขาย เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ป้าครับมีเท่าแง่ขายไหมครับ
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะเขาเรียกเต้าเง่ค่ะ
อ๋อ ที่เราตามหาเท่าแง่นะครับ มันก็คือถั่วงอกนี่เองครับคุณผู้ชม
รู้จักเท่าแง่ไหมคะ รู้จักถั่วงอก พี่รู้จักเท่าแง่ไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักเท่าแง่ไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักเท่าแง่ไหมคะ ไม่รู้จักค่ะ
เท่าแง่ที่เราตามหาก็คือถั่วงอกนี่เองครับ ถั่วงอกมีประโยชน์มากมาย ช่วยบำรุงประสาทและสมอง ขับเสมหะ นอกจากนี้ยังจะช่วยเรื่องสิวได้ด้วยนะครับ จึงทำให้ถั่วงอกกลายเป็นเมนูอาหารที่น่ารับประทาน ส่วนใหญ่เราจะเห็นถั่วงอกในก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย เปาะเปี๊ยะ และอีกมากมายเลยครับ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า กับรายการที่นี่มีตำนาน ถ้าเราไม่เล่าคุณก็จะลืม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ